บทกวี บทกลอน วรรณกรรม อย่างน้อยๆ มันจะช่วยขัดเกลา ให้เรารู้สึก ว่ามันมีอย่างอื่น ที่สำคัญกว่าในชีวิต เพราะถึงที่สุดแล้ว อำนาจ กับความร่ำรวยมันไม่มีที่สิ้นสุด มันต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลา โทมัส ฮอบส์ นักทฤษฎี รัฐศาสตร์เขามอบมอบรัฐศาสตร์ให้ผม บอกว่ามนุษย์เนี่ย จะ seek power after power after power until death มนุษย์จะไม่รู้สึก มั่นใจมั่นคง secure ปลอดภัยในตัวเอง มนุษย์ will seek power after power after power until death จนตาย แล้วเขาอธิบายว่า สังคมใดก็ตามแต่ที่ไม่มีนิติธรรม สังคมสังคมนั้นคือ state of nature คือสภาวะธรรมชาติ และสภาวะธรรมชาตินั้นคือ the war of every man against every man เป็นสงครามของมนุษย์ทุกคน ต่อสู้ต่อต้านกับมนุษย์ทุกคน Chaos ความสับสนวุ่นวาย ไม่มีคืน ไม่มีแปร อยากจะให้คิด ถึง วีรกรรม ถึงมรดก ของ ท่านอัศนีพลจันทร์ ในมิตินี้ มิติที่เตือนให้เรา ตระหนักถึงความจำกัด ของอำนาจ ตระหนัก ว่ามันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ในชีวิตนี้ ที่น่าพิศวาสที่ควรจะให้ความสนใจ ที่ควรจะ ให้ความสำคัญ มากกว่า power และ ให้หันมาสนใจ เรื่องของศิลปะ เรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของดนตรี เรื่องของ poetry เรื่องของวรรณคดี เรื่องของกลอน เรื่องของบทกวี เพื่อว่า มันจะลด ความ กระหายอำนาจ ของเราลงบ้าง ผมคิดว่านี่คือคุณูปการสูงสุด ของ ท่านอัศนีพลจันทร์ กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอขอบพระคุณท่านธรรมศาสตราภิชาญ ดรสุรินทร์ พิศสุวรรณเป็นอย่างยิ่งครับ